สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Travelkidsthailand อยู่กันที่เรือนน้ำอลิษานะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าจะมีเมนูอะไรมานำเสนอนะคะ แต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วมาม่าขอชื่นชมบรรยากาศริมแม่น้ำก่อนนะ แม่น้ำนี้มีชื่อว่าแม่น้ำนครชัยศรีนะ หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าแม่น้ำท่าจีนนะ คุ้นๆกันแล้วใช่ไหมคะ ก็คืออยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ วิวก็จะเป็นติดแม่น้ำแบบนี้เลยอ่ะ ร้านอาหารแบบนี้ มันทำให้เพิ่มอรรถรสในการรับประทานอาหารเป็นอย่างดีเลยนะ ช่วงที่เรามาอยู่นี้ก็เป็นตอนเย็นๆนะ พระอาทิตย์ตก อีกสักพักก็จะมืดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีเมนูอะไรมาแนะนำนะคะ
เลยดีกว่า เรือนน้ำอลิษาว่ามีเมนูอะไรบ้างนะ อะไร ปลาสลิดต้มกะทินะ อ่า แล้วก็เราก็ต้องดูเมนูแนะนำนะ พวกปลากระพงทอดน้ำปลา ปลาแรดล้นจานทอดสมุนไพร ผักผัดผักบุ้งข้ามคลอง อันนี้เคยทานไปรอบที่แล้วแล้วนะ เพื่อนๆไปย้อนดูคลิปได้นะคะ แล้วก็มีส้มตำสุดยอดยอดมะพร้าว กุ้งผัดพริกเกลือ เขียวหวานลูกชิ้นปลากายห่อไข่ อื้อหือ เมนูนี้น่าลองมากเลยนะคะ แล้วก็มีปีกไก่ตะไคร้กรอบ ขาหมูเยอรมันทอดกรอบ สลัดกุ้งกรอบ โอ้โห อ๋อ นี่นะคะ หน้าตาของเขียวหวานลูกชิ้นปลากายห่อไข่นะคะ ก็จะประมาณนี้
รู้แล้วนั่งลงไป
กับแกล้มอะไร ก็เมนูหลากหลายมากเลยนะ สลัดกุ้งทอดนะ
ป๊า
เมนูเยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวป๊านั่งโต๊ะนี้ดีกว่า โต๊ะนี้มันโต๊ะโต๊ะแยกไงจะได้ไปรวมเป็นโต๊ะตรงนั้นทีเดียว
เนื้ออ่อนทอดกระเทียมนะอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊ารอ
ซ้ำคราวที่แล้วเลยนะ
รอต้มน้ำน้ำมาล้างช้อนก่อนแล้วกัน
แปลว่า ถูกใจอากงนะคะ ข้าวผัดปูให้น้องต้าก่อนค่ะ
รอรอ มอไซค์วันนี้
มาหม่าม้าตักให้แล้วก็มีแตงกวาที่น้องต้าชอบด้วยนะ
ยังออกออกออกช้านิดนึง ช่วงสะดุดเรื่องปูไงก็เลยช้านิดนึง
แล้วก็อันนี้เป็นสลัดปลากระพงใช่ไหมคะ
สะดุดสะดุดเรื่องปู
แล้วก็มีจะมีน้ำสลัดให้นะ เดี๋ยวให้น้องต้าทานก่อนเลย เอ๊ะ ข้าวผัดปูวันนี้ไม่มี ไม่ได้ อ๋อ ต้นหอมเขาแยกมาให้
ไม่ต้องต้นหอม
อันนี้น้องต้าอยู่นี่ เอาช้อนให้น้องต้าด้วย เฮ้ยนั่นมะนาว
ช้อนแบบนี้ยังไม่มาให้มันมาเร็ว
น้องต้าจะกินมะนาวด้วยเหรอคะ เยอะเลย อ่ะชอบ เออ อ่ะ ชอบมากไหม
นะ
โอเค กินเลยลูก วันนี้ทานเองหรือจะให้หม่าม้ากับป๊าป๊าป้อนคะ เออปลาป้อนก็ได้เนาะ อื
ไม่เดินกินเองเดี๋ยวไม่เดิน
ม
เอามะนาว
อร่อยไหมอร่อยไหม
แตงกวาไปแทน
น้ำเหลือ
แตงกวานี่นี่นี่แตงกวานี่แตงกวาอันนั้นที่หนูตักมันไม่ใช่ลูกมันเป็นมะนาว
ไหน สรุป
อ้าว
เมนูนี้วันนี้โอโอเค
น้ำเหลือหายไปไหนอ่ะ
อะไรหายไป อะไรหายไป
น้ำน้ำอยู่นี
เอาเอาปลาทอดไหมอ่ะ
่
ให้ป๊าป๊าตักปลาให้เอาปะคะ
ปลากินไม่ได้หรอกเด็กเดี๋ยวมัน
ปลาทอดลูก
กินไม่ได้
กินได้ลูก
ติดคอ
กินได้ปลาทอดกินได้ค่ะ
ไม่เอามันติดคอน้ำ
ต้องบี้บี้ก่อน เดี๋ยวใหญ่
มามาป้อนคำหนึ่งดิ
มันติดคอ
ติดคอกินน้ำไง อืม อ่ะ ตักแล้วลูก อ่ะ
ติดคอน้ำ
ตุ๊กตาปลาปลาอย่าง
อันนี้
ติดคอ
มันกิน
ปลากระพงปลากระพงปลา
น้ำ
มาได้เนาะ ไหน ระวังนะ ไม่มีก้างเนาะอันนี้ไหน เดี๋ยวมามาเทสก่อน
ให้ดูให้ดี ติดคาเรายุ่งมั้ง
อามีกระเฉด
ดูคอลูก
ของลูกเหรอ
อันนี้ก็ไม่คอลูก
เฮ้ย หนูสั่งผัดกระเฉด
อันนี้เป็นหมี่กระเฉดนะคะ
ผัดผักกระเฉด
น่ากินน้องกุ้งตัวโตมากๆเลยอะ เรามาชิมเมนูนี้กันดีกว่า เป็นปลากระพงนะ สลัด
อันนี้คือของมาม่า
ก็จะมีผักแบบนี้นะ ออร์แกนิก แล้วก็พวกปลากระพงกับ แอปเปิลนะ เราจะมาลองทานปลานะ
ปล่อยเช้า
จะเป็นแบบปลาทอดกรอบไม่มีก้างนะคะเพื่อนๆ ขาดไม่ได้เลยนะคะ
นี่แหละ
ต้มยำน้ำใส นี่ก็จะมี นี่นะ เนื้อปลา แล้วก็กุ้ง นี่ร้อนๆเลยเป็นหม้อไฟแบบนี้นะคะ ไฟกำลังลุกโชนเลย ต้ามาดูเรือสิลูกเรือมาแล้วต้ามาดูเรือแล้ว
มานั่งนี่ด้วยกัน นั่งนี่เลยริมริมน้ำก่อนจะได้แบบรับ เลือกแก้วเลือกอะไรเนี่ย
มีเรือด้วย
เคยมีมะพร้าวมาแบบมะพร้าวมะพร้าว
นะ
โอ้ไม่เอาครับ
อ๋อ เรือมาส่ง เรือเขามาส่งส้มโอนะคะ แล้วเขามีเทียบท่าตรงนี้ด้วยนะ อ๋อ เขามาขายส้มโอนะคะ เขามาพายเรือขายส้มโอที่ข้างๆร้านอาหารที่เรามาทานนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ตกใจ ตาหนิงมา ตาหนิงระวังนะลูก
มีอยู่เนี่ยม
เดี๋ยวตกน้ำไปทำไง
มมีอยู่
นี่ไง เขาขายส้มโอด้วยจ้า
นี่ไง อยู่อยู่นี่
อ๋อ เขาเปิดลงไปได้นะคะ
เปิดลงไม่ได้คิดว่า
ตรงนี้เขาไปซื้อป้า
อาจจะเปิด
เปิดเปิดได้เขาทำมาเปิดได้
กินส้มโอไหมป้า
ได้ได้มีชั่วโมง
มีส้มโอพายเรือมาขายด้วย
เออดีเท่าไหร่
ถาดละเท่าไหร่คะ แพ็คละร้อย แกะแล้วนะ เป็นลูกก็มี
มีอยู่เนี่ยมีอยู่ด้วย
ลูกละเจ็ดสิบเหรอคะ
ใช่ครับ มีเจ็ดสิบกับใบละร้อยครับ
อ๋ออ่ะ
มีอยู่ด้วย
เอาแพ็คหนึ่งเธอลงไปซื้อให้หน่อย อ่ะ
เอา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 ปอกแล้ว
เอาเอาเป็นปอกแล้วดีกว่า ป้ากินตอนนี้เลยใช่ไหม
ได้เลย
อ่ะ
ให้เขา มองเองได้
เอา เอาเป็นลูกหรือเอาเป็น
เอาไงกันแน่วะเนี่ย
ถามป้าก่อน เอาเป็นลูกหรือเอาเป็นปอกแล้ว
เอาปอกแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยปะเออเราปอกแล้วดีกว่า ปอกแล้วมาครับแพ็คหนึ่งโทษนะครับ
เอาหวานหวาน
เฮ้ยบอกให้สะอาดอย่าลงไปเด็กๆอูย่าลงไปเดี๋ยวตกน้ำ
ตาหนิงลงไปไม่ได้ล ก
ผมอยู่ยุคไหนเนี่ย
ลำบากตุ๊กตาอย่าลงไปละ
กรุงศรีเดี๋ยวผมอยู่รัตนโกสินทร์
มันตนลงไปลงไปอย่าลงไปอย่าลงไปมานั่งเลย
<laughs>
ยุคพายเรืออยู่เลย
ไม่ไง
อ
นี่ไม่ได้อยู่ศิริราชนานแล้วนะ
ืมมาแล้วไหน แพ็คละร้อยนะคะเพื่อน
อ่ะ
ให้มันมานั่ง
เดี๋ยวเราไว้
ๆ นี่วันนี้
กลับไปกินที่บ้านนะอันนี้ไม่ต้องกินที่นี่
วันนี้ว้าวมากเลยอ่ะ มี มีแม่ค้าพายเรือมาขายส้มโอให้เราด้วยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยแล้วมึงจะเอาเด็กไปอยู่ริมริมน้ำเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ
อันตราย
ประทับใจ ประทับใจ <laughs> ตอนนี้ยุคโควิดนะเพื่อนๆทำอะไรได้ก็ทำเนาะ
แดดก็ลมพอดีเลยเนี่ยมาไม่เจอไปจอดเข้าไปหน่อยโอเค
อันนี้เขาก็ ขยันนะหา
อยู่หลังฟ้าไงแดดหลังฟ้าไงฟ้าหันหน้าไม่ต้องสาดเข้าตาไง
อาจจะเป็นอาชีพของเขา อยู่แล้วนะคะ เราก็สนับสนุนนะ แล้วเราก็ได้ทานของสดๆด้วยนะคะ
ทอด
ถ้าอยู่ใจ มีไผ่ด้วย
ผักที่ไหนเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ต้นไม้อ่ะ
ดูไหม
<laughs> มันคือต้นไม้อ่ะ อืม เอาผัก เออ ผักละมั้ง ผักตบชวา เนาะ
จะปวดป่า
ผักตบชวาที่เขาจะอยู่ในน้ำไงคะ
จะปูเอา เยน่า
ลอยไปแล้วลอย
ฮะ ถ้าติดกลับมาเบา
<laughs>
ที่กาชี
กิ้งก่าเหรอ วันนี้ไม่เห็น วันนี้ไม่เจอลูก
อ้าว น่าน่าน่า เอา อืม อุ้ย เอ้ยขนมเค้กสิอยากกินขนมเค้ก
แหม ขนมเค้กสิ อิ่มแล้วมั้งวันเนี้ยลูก
อยากกินขนมเค้กอะไร
เรามาดูบรรยากาศในร้านตอนค่ำคืนกันดีกว่าเพื่อนๆ นี่นะ เขาก็จะมาเปิดไฟเอาไว้นะ ซุ้มตรงนี้ก็สวยนะคะ บรรยากาศไทยๆนะ มาแล้วไปลูกกลับบ้านกัน เดินดีๆสิลูก พอแล้วลูกล้างแล้วไง เราล้างกันมาแล้วไง
น่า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 
no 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 เอาอีกแล้ว ชอบล้างมือจริงๆเลย ไป พอใจยัง เอ้า
อ่า แบบ ห้องครอบครัวใหญ่
อาเจียว
อาเจลอาเจลอาเจล
มอคค่าห้าสิบบาท
โอเค
แต่จะเป็นแบบร้อนนะ
อามากุคือชี
ใส่สวยดี
มาก็มาไว้
อากงไม่มาลูก
อย่ามาบอกใช้
อากงจะกลับแล้วค่ะ ไป
ไม่เอาสิ
อาจจะกลับไม่เอาแล้วลูก สามรอบแล้วนะวันเนี้ย สามรอบแล้วนะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
อาหารรับประทานไปหมดแล้วนะคะ แต่ความทรงจำนะคะ สามารถย้อนกลับมาดูได้นะคะ ด้วยคลิปคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ